สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เตยก็ได้ซื้อทุเรียนมานะคะ ในราคา 130 สวอตีหรือตีเป็นเงินไทยประมาณ 1,000 บาท นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็จะให้อลิเซีย ลองชิมทุเรียนเป็นครั้งแรกนั่นเอง ลองดูซิว่าเขา จะกินหรือเขาจะไม่กินนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามชมกันได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอลิเซียนะคะเพิ่งกลับมาจาก โรงเรียนนะคะ ตอนนี้นะคะก็ซื้อทุเรียนไว้นะคะ นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่อลิเซียจะได้ลองชิมทุเรียนนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าน้องจะกินได้หรือเปล่าโอเค ตอนแรกอะเดี๋ยวให้อลิเซียลองดมดูก่อนอะดมดมมันก่อนดมก่อนดิเดี๋ยวแป๊บนึงลูกมันมีแกะให้นะคะ อ่ะเดี๋ยวมีแกะให้นิดนึงนะ แล้วหนูจะกินได้ไหมอันนี้อ่ะมันมีให้ อ่ะ ไม่เอาเหรอคะอ่ะหนูลอง ไม่ ไม่เอาเหรอ no no ไม่เอานะคะ อีกคำหนึ่ง เอาไหม ไม่เอาเหรอคะ เอาไหมคะ ดูทำหน้าสิคะ ดูทำหน้าสิ อ่ะอามีเราให้ใหม่ เหม็นเหรอลูก น้องบอกว่า no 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 นะคะ สรุปก็ ไม่กิน ก็สำหรับวันนี้นะคะอลิเซียก็ไม่ทานทุเรียนนะคะ ตอนนี้ก็กินบลูเบอร์รี่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวมันมีเอา แตงโมให้ดีกว่า อ่ะค่ะ โอเคค่ะ สรุปนะคะอลิเซียก็ไม่กิน แตงไม่กินทุเรียนใช่ไหมคะ โอเค ก็บ๊ายบายก่อนเลยบ๊ายบายบ๊ายบายป้าป้า ป้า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 ทำไงป้าป้าโอเคบ๊ายบาย